สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ แตงไทยจากบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ แตงไทยกินอร่อยก็คือเนี่ยค่ะ ด้านเปลือกของเขานี่จะเป็นสีเขียวแบบนี้เนาะข้างในนี่ก็จะเป็นสีส้ม เนื้อจะหนึบค่ะหนึบกินอร่อยนะคะป้าบัวซื้อมาจากตลาดนี่แหละค่ะ แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์ไว้ถ้าเรากินแล้วมันอร่อย แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์ไว้เนาะนี่ป้าบัวจะเอาเม็ดไว้อีกค่ะเนี่ยค่ะ เหลือลูกสุดท้ายละ ลูกใหญ่ในสวนมีสองลูกอีกลูกนึงน่ะ ลูกใหญ่แบบนี้แหละ เราไม่ได้เด็ดมาก่อนเนาะแตกค่ะ แตกแล้วก็เน่าโยนให้ปลากินไป อันนี้ลูกนี้รีบเก็บมาก่อนแล้วก็มาบ่มไว้นะคะ สุกแล้วค่ะ แล้วก็ผ่าแล้วก็จะเก็บเม็ดเนาะเก็บเม็ดไว้นะคะจะเอาใส่นี่ล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็ตากแดด3-4แดดแล้วก็เก็บค่ะ เก็บไว้ค่ะ ลักษณะแตงไทยที่จะอร่อยก็จะเป็นแบบนี้ สีส้ม ด้านนอกจะเป็นเขียวแบบนี้จะหนึบ ถ้าหน้าฝนแบบนี้ก็หวานหวานน้อยหน่อย เดี๋ยวมาเอาเม็ดออกก่อนค่ะ นี่ค่ะ ขูดเอาเม็ดออกแล้ว หั่นเป็นท่อนๆ ป้าก็จะเอาใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ค่ะนะคะ เอาไว้กินไปเรื่อยๆ ถ้าเราอยากกินกะทิแตงไทยเราก็ซื้อกะทิซื้อน้ำตาลปี๊บมาทำน้ำกะทิเนาะนะคะแตงเราก็มีแล้ว ซื้อลอดช่องมาผสม <laughs> กะทิแตงไทยลอดช่องค่ะ นี่คือเม็ดของเขาเนาะเนี่ยค่ะ เม็ดแตงค่ะ ล้างเนาะล้างเอาเมือกออกครึ้มอยู่ก็ฝนตกฝนลินอยู่ก็ยังไม่ต้องตากก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เปลือกของเขาเอาไปให้ปลาให้ไก่ อันนี้ที่ป้ากินก่อนก็ตากไว้ค่ะเนี่ยค่ะ ว่าจะเก็บไม่ได้เก็บแล้วฝนตกมันชื้นเดี๋ยวต้องตากอีกสักแดดสองแดดนะคะ คือเม็ดแตงไทย อันนี้เป็นเม็ดฟักเนาะฟัก ที่บ้านนอกก็เรียกฟักโบนเนาะฟักโบนฟักโตนไม่ใช่ฟักแฟงนะคะเนี่ยค่ะ วันนั้นไปซื้อมาต้มใส่ตุ๋นใส่เป็ดค่ะ ก็เลยมันอร่อยดีก็เลยเอาเม็ดไว้กินแล้วมันหอมค่ะ เนื้อของฟักมันหอมแล้วก็แน่นดีนะคะ ได้เม็ด นี่ก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วตากแดดค่ะ อันนี้ก็เป็นมะละกอแขกดำแขกนวลนั่นแหละค่ะนะคะ กินเนื้อของเขาแล้วก็เอาเม็ดตากไว้ อันนี้เป็นแตงร้านเนาะ อันนี้เม็ดของเขาค่ะ ที่ป้าเอาไว้แต่ปีที่แล้ว ก็ตากแดดแห้งแล้วก็ใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เอาไว้ปลูก บางทีเราปลูกแล้วไม่ประสบความสำเร็จเราก็มีเมล็ดพันธุ์อยู่แล้วเนาะนะคะ อันนี้คือเม็ดบวบ เม็ดบวบหอม อันนี้เม็ดมะเขือเปราะ มะเขือเปราะ มะเขือเจ้าพระยา ป้าเอาไว้นะคะ ปีนี้ก็เลยไม่ได้เพาะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เก็บไว้ในตู้เย็น เก็บไว้นะคะ เยอะมากๆนะคะ นี่คือเมล็ดพันธุ์ที่เอาไว้เองเนาะ วันนี้มันครึ้มอยู่เดี๋ยวต้องตากแดดให้แห้งแล้วก็เอาห่อกระดาษก็ได้ ใส่ถุงพลาสติกแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ถ้าเราไม่ได้ปลูกพาณิชย์ปลูกเพื่อขายนี่เราก็เอาเมล็ดพันธุ์ไว้เองก็ได้ ที่ของเราเอาเมล็ดพันธุ์ไว้เองเนี่ยมันไม่ค่อยดกเหมือนเราไปซื้อเมล็ดพันธุ์เขามาปลูก อันนั้นมันจะดก เราก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่าเราเอาเมล็ดพันธุ์ไว้เองแล้วไม่ดก แล้วก็มันจะเป็นลูกผสมไปเลยค่ะ อย่างมะเขือเนี่ยป้าบัวซื้อมาเป็นกระป๋องกระป๋องละ300 บาท แล้วเราป้าบัวก็ปลูกแล้วก็เอาลูกแก่ของเขามาเอาเม็ดเนี่ยมันก็เป็นลูกผสมละ มันก็เป็นลูกผสมละค่ะ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ แวะเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ด้วยนะคะ มาด้วยจ้า มากินแตงนำกันแตงสุก